ໃໝ່ສຸງຄາັນເືໃນຄາົາຕມາລັດລອງຊັດຊາຍງາຍຕັ້ງປ COVID 19ຄາມືອນັງຮຮູ້ກັນົາຄອາວ່າເມືງໃດກໍໄອນກັນຮົບທົບເພຫ້ລົງຕ້ງເປັນ c o v i 19ກູວນກູມືອງຍາເມືອລວໃນນມືອງໄທມີຕັ້ງປ c o v 19ປໍມປໍກໍາ3ເຍົາປອກໄໝຫາແຮງໜ້າ1ວັນກົນເປັນມີ2ເຫງປາຍກົນຕາຍມີກູວັນ วันเมื่อไงข้าาไรหาข้อมูลใส่ไงก้นซับตั้งเป็นโควิด -19 กมาหลัดในอุ้กอเขาขาอข้อที่หนึ่งมีลมหนาวหนาวสัน่นกินยากอลมหนาวอ่ำย่อมลงป้อเป็นใส,ส่ไงเส้นงไหนให้แนดกะหาหมอทัดสั้งตุวยตั้งเป็นเจ้าเก่าค่ะข้อที่สองไอไอคอคอ,อแคกแคกอยู่ติ๊กติ๊กแล่มีปลาลมหนาวป้อเป็นไนซึ้งให้แนดกอดทัดสั้งตุวยตั้งเป็นตีห้องยาในขาอข้อที่สามข้อเซฟบ ไอคอเซฟมีลมหนาวซากกว่าเสื้อในใกล้สังเป็นใสไงก้นซับตั้งเป็นโควิด -19 ในคาอ้อคอที่ 4. เฮอโอนสังวาไัยมีใสไงเฮอโอนเหตุการเมือนหนังกูวันก้วยกอเฮอแห้งหนาถวยใสหยาบหนาซากกว่าเสื้นในสังเป็นใสไงตั้งเป็นโควิด -19 ในคาอ้อ ข้อที่หาตาแหลงสังว่าภัยตาแหลงน้ำตาไหลตาเซฟตาทองายเฮือแลงอ่ำไหลเซื้อหน้าสังเป็นใสง่าย,ายหมอกในว่าสูญทรัพย์ตั้งเป็นโควิด -19 ในคะออ้อข้อที่หกมีตุ่มแหลงขึ้นซ่อมเนื้อซ่อมโตมีหลายเมืองทบหันว่าก้นซรัพย์ตั้งเป็นโควิด19มังก้อนหนมีตุ่มแหลงขึ้นซ่อมเนื้อซ่อมโตซ่อมปลายตินง่ายเหมือนหนังว่างามยังสีในคะออ้อ คอทีเซตคุณนางอํำไรไอสังว่าไผยย่อยู่คุณนางอํำไรไอตั้งกินตั้งย่ําอํานั้นกว่านมมไอหมอกไอยมาก,กอมอา็อํามีไอเฮอิตในก็เป็นสายงายหนึ่งในก้นซับตั้งเป็นโควิด -19 ในคะออ้อ เจ็ดลองนในใไก้สั่งเป็นชายไงย้ก้นซับตั้งเป็นโควิด1 9ในคาอ้อกล้วยหน่าสังว่าเศ้าเก่าอํำไรกว่าตีแกก้นนําเซมีชายไงยซึง้งอย่าเป็นแนวดวนว่าเ้าเก่าซับตั้งเป็นหน่ามันสัง่งเตเป็นหนาวโยโย,โยกล้วยก่อเป็นไรกอบนั้นให้กินยาด้้ยก่อนคันออ กวนซับตั้งเป็นโควิด -19 กมังก็ซ้ำไรยินมาว่าอ่ำม,มีใสางายอีสังในค่าออกอบนั้นให้อ้อยกอฮอเขากูก็ออ่อนกันพังตัวใหญ่ๆนานำ้ำกว่อนไล่เมื่อไล่กอให้ใสผ้าปกซบให้ใกล้ล่างมืออยู่ตาเซคัดใสยย่ยาอยู่แก่ก้นนำ้ำในเป็นลอกไรแตาเวแปดตั้งเป็น COVID 19, โควิด -19 คกา่ออกำลืนสุดให้อ้อยกอฮเขาอยู่รีกินวนันรดเพ่เขียนกูก้อกูก้นเสกัมใหม่สูงกูก้อค่ะ